จะลองใช้ Jane Doe นะครับระเบิด ทั้งคีแล้วไม่คีนะ
I'll make it painless.
เราจะมาดูกันนะครับทั้งคีและไม่คีเนี่ย Assault ตอนนี้จะอยู่ที่ 57,000นะครับอันนี้ติดคีนะ
I'll make it painless.
57,000ติดคีนะ เอา 66,000นะครับติดคีเหมือนกัน
No escape.
66,000นะ 66,000 60,000นะครับอ่ะ
I'll make
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
it painless.
เรา คิดซะว่ามันอยู่ใน rate ประมาณ 60,000แล้วกันเนาะ
All right.
ทีนี้ผมจะสะสม anomaly ไว้ประมาณหนึ่ง ให้มันระเบิดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อตัวของอันนี้มันจะได้อันนี้ อ่ะโอเค เอาไว้เท่านี้นะ แล้วเสร็จแล้วผมจะใช้เพิ่มค่า
Hit 'em where it hurts.
PEN แล้วก็ตีนะครับ 61,000นะครับ อ่ะ อันนี้เราเก็บเอาไว้นะ anomaly เท่านี้นะครับ ลองไปตีธรรมดาดูบ้าง แล้วเอาตัวผีไปเกาะนะ พอผีไปเกาะเสร็จปุ๊บ
Sure.
กระโดด
Let's make this quick.
ตุ้ม 63,000ครับ อันนี้ทุกคนเห็นกันว่ายังไงครับ ผมยัง ไม่ตัดสินเรื่องนี้นะแต่ผมอยากให้ทุก
Seems we've got some free time.
คน
Want to get up to something fun?
ลองพิจารณาดูจากตรงนี้ครับ ว่ามันมีผลไหม ไม่ครับต่อให้จะมากหรือจะน้อยอ่ะมันก็ควรเห็นผลไงใช่ไหมเราพูดกันแบบด้วยแบบว่าจากสิ่งที่เราเห็นนะ
I'll make it painless. No escape.
ติดคีจะอยู่ที่66หรือว่ามันไม่ติดคีวะ หรือมันไม่ติดคีวะเมื่อกี้คือผมเข้าใจนะว่าค่า PEN มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าอย่างน้อยถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีผลอย่างน้อยมันก็น่าจะเพิ่มมาสักหน่อยมันน่าจะเพิ่มมาสักหน่อยอ่ะอันนี้งั้นเรามาลองดู
Painless. Sure.
damage ปกติครับเนี่ย damage ปกติอ่ะ damage ปกติเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมตีได้ประมาณ1,100อ่ะเนี่ย 1,700 1,700อย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ย900 300อย่างงี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมลดเกาะไปเนี่ย ผมลดเกาะไปเนี่ยเห็นไหม1,200กว่า เนี่ยมันก็ขึ้นมาจาก1,100มันก็เพิ่มมา200 damage เลยนะถ้าอ่ะเดี๋ยวเอาตอนที่มันลดเกาะออกไปอ่ะเนี่ยเราตีเนี่ยเห็นไหมได้ damage แค่1,000นะครับติดคีเดี๋ยวผมระเบิด assault ทิ้งไปก่อนอ่ะระเบิด
Let's make this quick.
assault ทิ้งไปก่อนนะ เนี่ย damage 1,300ติดคี damage 1,300ติดคีเอ๊ะ อ่ะ900 900 600 1,100อ่ะเนี่ยประมาณ1,100นะประมาณ1,100 1,200ประมาณนี้ แล้วลองตีธรรมดาดู1,300เห็นไหม เห็นไหมมันขึ้น มันถามว่ามันขึ้นไหมเนี่ยมัน1,365เห็นไหมตอนลดเกาะอยู่เนี่ย1,365เห็นปะเพิ่มมาเท่าไหร่อ่ะอันนี้คือผมให้ทุกคนดูด้วยตาตัวเองแล้วกันเนี่ย66,000อ่ะ เนี่ย 66,000นะ
I'll make it painless.
ผมให้ทุกคนดูด้วยตาตัวเองนะครับแล้วก็ลองตัดสินด้วยตัวเองดูนะครับผมจะไม่ตัดสินให้นะครับเรื่องนี้
Find your weakness.
อันนี้มันไม่ติด คีนะครับนะ
Let's make this quick.
เอ้ย มีสิทธิ์ไหม73ป่ะ73ไหม73ไหมทุกคน เออ หรือว่าเมื่อกี้มันแค่ไม่ติดคีย์วะ
I'll make it painless.
หรือมันแค่ไม่ติดคีย์เฉยๆวะ เมื่อกี้ไม่ติดคีย์นะครับ40,000เฮ้ย ใช่ไหมอ๋อ มันแค่ไม่ติดคีย์หรือเปล่า แต่นี่มันติดคีย์แล้วไง มันเคลื่อนมาดำ10,000 damage เอออย่างเงี้ยถูก
Let's make this quick.
เพิ่มถ้าเพิ่มมา10,000 damage ถูก หรือมีอะไรที่ผม อะไร หรือมันมีอะไรที่ผมผิดพลาดไปวะ เออ เอาเป็นว่ามันก็มี73,000ให้เห็นนะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ตัดสินอะไรตรงนี้นะครับให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูแล้วกัน <laughs> ถือว่าทิ้งคำถามให้กับทุกคนลองไป test ดูแล้วกันนะ เพราะว่าของผมไม่มีวะ